ซูโม่เอ็ก
เครื่องกี่ซีซีหนึ่งชั่วโมงเองอะ
เครื่องตัวเดียวกับมูกันเลย
แล้วเบาดับป่ะ
ไม่มี
เดียวกันมีครับมีเหมือนเดิม การเดิม
เบาดับ
ไปแล้วฟอด มีเหมือนเดิม
เอ้าทำไมวอดอ่ะอวัยวอด
ไม่รู้เหมือนกันวิศวกรมันคงคุณภาพเดิม
ถ่าย YouTube ถ่าย YouTube ไปลง
ตัวเปลี่ยนแปลง
YouTube เอาตังค์
การเคยเป็นยังไงก็อย่างนั้นเลย น้ำเคยเข้าก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ ป่าไม่เอาใช่ไหม
ฟ้าตรงนี้ก่อนฟ้า
ฮะ คันนี้ก็รุ่นเดียวของไอ้เจ๊ก เก๋ นี่รถยางใหม่เยี่ยม เชียร์ช่างนึกกดไลค์กดแชร์ให้ช่างนึก
ไม่เห็นมีใครกดสักที
ก็น้าไม่เปิดนะ น้าไม่เปิดเลยอะ ส่งไปเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เปิด ลุงทำไม่นี่
ไม่มีเวลาจะเข้าไปดู
ลุงทำ YouTube ไม่แน่ออนทัวร์ ไปกดดูนะ เดี๋ยวนี้ลุงดังนะไปพม่าเขมร ลาวไป
ต้องวงไทยคนทำคลิป
ก็ต้องไปไม่ไปไอคนทำคลิป ไม่ไปก็ไม่มีคลิปออก
เติมท้ายหรือเปล่าเครื่องเดียว
ครับนี่บริเวณศูนย์บริการโดยช่างนะ พูดว่าหมวยพูดว่า ฮะคันนี้เท่าไหร่ฮะ ถามเก๋ดิ ประมาณ2 2 2
3 กว่า
เอ้ยไม่สามไม่มีสามคันนี้ไม่มีสาม
ไม่มีทางไปถามได้เลย
ไม่มีสาม
โอ้สภาพดี
รถยึด น่าสนใจมากประหยัดอ่ะรุ่นนี้
ไม่ก่อนเข้ามาเนี่ยไม่เห็นรถมาเลยนะ
คลิปวันที่5สีน้ำเงิน ตอบนั้นรถใหม่สีน้ำเงิน
มีรถใหม่ครับจะตั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่า
ใหม่ ตอนวิ่ง115มีคันเดียว
นี่คันนี้ลุงใหญ่ชอบมาก รุ่น คุรุสภาเนี่ยฮอนด้า100เนี่ยใหญ่ชอบ ยอด นี่ก็ คนอื่นเข้ามาถ่ายไม่ได้นะเนี่ย พอดีลุงใหญ่คุกคีอยู่ กับช่างนะ แล้วก็เลยมาถ่ายผ่าเครื่อง ตัวเนี้ยประหยัด แล้วก็ถูกราคาถูก แล้วก็ใช้ทนน่าใช้มาก ชาร์จแบตเตอรี่ ที่ถอดยาง ถ่ายยันก้นครัวเลย คันนี้เวลาผ่าเครื่องแล้วจะเป็นอย่างนี้ นี่ยอดนิยมเหมือนกันรุ่นนี้ ใหม่ๆผ่าเครื่องซะแล้ว90คงจะขี่กันไม่บรรยะบรรยัง นะ ในที่สุด ใหญ่ก็ นี่ ดีนะที่ล็อกไว้ เรียบร้อย นี่เหม็น อันนี้วู้เหม็นเหม็นมาก
โอ้โหมา
รู้ ส่วนอะไรผ้าเบรก เครื่องมือช่าง ฮะ
ไอคนถ่ายคลิปท่านแน่ออนทัวร์นี่ตกลงมัน
ไป
ใช้ทุนตัวเองหรือว่ายังไง
อ๋อไม่ใช่มันได้เงินจาก Google สิงคโปร์แบบลุงใหญ่เงี้ยลุงใหญ่ก็ได้เงินจาก Google
นี่ จะไปทำคลิปให้มันนะ
ได้เงินจาก Google สิงคโปร์มากเกินกว่าที่เขาใช้จ่าย ไม่เขาอยู่ได้ไงอาชีพเขาเลย เดือนหนึ่งได้เป็นแสน
โอ้ แต่ที่เปิดดูมันคลิปไปนี่ต้อง คลิปไปถ่ายเขาตกปลาอย่างเดียวเลยนะ
เออ ไปประเทศลาวใช่ไหม
ลาวหรือเขมรไม่รู้คราวที่แล้ว
ไปทั้งลาวทั้งเขมรแหละ แล้วลุงใหญ่ก็พ่วงไปด้วย เวลา
ผมก็ยังว่าแต่ว่ามันก็ต้องไอ้นี่ด้วยไง
จะดูลุงใหญ่อะต้องกดที่ตัวลุงใหญ่มันถึงจะมีเรื่องลุงใหญ่ขึ้นมาแล้วพอดูจบไปแล้ว พอจบไปปั๊บเนี่ยก็กดที่ตัวอีก ไม่ถ้าไม่กดมันก็ไปเข้าคนอื่นหมด
กดเลยกด subscribe
<laughs> ไม่ใช่กดที่ตัว กดที่โลโก้อะ พอกดที่โลโก้เรื่องลุงใหญ่ขึ้นมายาวเลยแล้วก็เลือกดูเรื่องไหน
ของใหญ่มันไม่ได้ดูไงแล้วไปพิมพ์ว่าอะไรล่ะ
<laughs> พิมพ์ว่าไม่แน่
ไม่แน่เหรอ
ไม่แน่ออนทัวร์
เอาไม่แน่ออนทัวร์ใช่ไหม
ทีหลังพิมพ์ไม่มาอะไรตัวเดียวมันก็มา
ใหญ่ไปเที่ยวไหนเนี่ย
ฮะ
ไปเที่ยวไหน
ก็
เพิ่งกลับมา
ผมเข้าไอ้นี่มันจะขึ้นตลอดเลย
ฮะ
อ่าของ
กลับมาจาก
ผมมันจะไป fix พวกช่องในตกปลาอยู่อ่ะมันจะขึ้นมาเรื่อยถ้าเกิดมันมีอัปเดตมันจะขึ้นมา
เออ เออ ไปนู่น
ผมดูพวกไทยแองเกอร์ดูพวกไอ้ Fishing Easy แล้วพวกเนี้ย
ช่างหัวมัน เออก่อนไปช่างหัวมันก็ไปนู่น หมู่บ้านมุดองที่ด่านสิงขอน
ข้ามไปดานสิก่อนนะ
คนละ30 บาทเอง เฮ้ยนะผมสงสัยว่ารถผมทำไมคันเร่งมีสอง ตรงที่คันเร่งที่บิดมีเส้นเข้าไปสองเส้น
รถอะไร
ไอ้มูฟ
มันใส่เร่งเส้นใส่ดึงกลับเส้น
ดึงกลับเหรอ
ใส่ดึงกลับ
แล้วทำไมคันอื่นไม่ดึงกลับ
รุ่นใหม่ก็เหมือนกัน ตัวใหม่ๆมันจะทำเป็นสองเส้นเหมือนกันหมดเลย
อ๋อ
ถามว่าฝืดไหมฝืดเหมือนกัน
เหรอ ทำไมต้องดึง
ไม่แตกต่างเลย
เฮ้ยลุงใหญ่ต้องการให้ฝืด ลุงใหญ่เอายางรองไว้ให้มันฝืด
แกคันนู้นน่ะคันคลิกของพ่อหน่วยเดี๋ยวเขาไปคืนมั้ง แต่คลิกแดงนะ
ครับห้องบริการก็ ช่างนึกไม่ออก อย่าลืมคิวลุงใหญ่นะ เจ๊บอกว่าไม่เป็นไรมาเวลาไอ้นั่น ที่ไหนได้ เล่นเกมไปสองเกมยังไม่จบเลย บุกนี่บุก บุกนี่ช่างนึก
แอบถ่ายอะไรเขาเนี่ย
สปาย
happy อยู่ตลอดเลยอ่ะ
ช่างดำทำไมพนักงานเปลี่ยนหน้าบ่อยจัง
ฮะสวยๆใช่ไหม สวยขึ้นไหมล่ะ
แบบนี้ก็ดี
ปิดหูปิดตาไหม
เปลี่ยนหน้าเรื่อยเลย
นี่เดี๋ยวช่างดำเนี่ยยังไม่เปลี่ยนวันไหนเปลี่ยนช่างดำแล้วจะรู้เรื่อง
รู้เรื่องคราวนี้ไม่รู้จะหาของตรงไหน หาไม่เจอ ไอ้นุไข่
เรางานกันก็เดี๋ยวว่า
ตอนนี้รวยรวยซะแล้วช่างนุ
หา
ตอนนี้รวยซะแล้ว
ไปทำทางนู้นก็โอเคว่ะ
รวย ขายดีมากขายดีมากผิดสังเกต ตลาดเล็กๆครับแก
ใครเนี่ย
ตลาดเล็ก
แต่มันได้ไงลูกค้าเขาได้มีความรู้
อืม <laughs> เดี๋ยวโดนตึกชน
ตีตอกเลยเดี๋ยวตีให้แตกเลย
ตีซอง
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์
เอาโอ้โหลุงใหญ่ถ่ายรูปด้วยเหรอโอ้โห
ย้ายคุยลุยถ่าย
มีกล้อง
วันนี้มาเยี่ยมแผนกอะไร
นี่
เอา
เขาเรียกว่าแผนกอะไร
เอาให้ครบทุกแผนกเลยไหม
อันนี้แผนกอะไร นี่พี่ดำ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 แน่
เดี๋ยวเที่ยง
ลูกพี่เรา
เรียกให้ตามตัวตัว
เดี๋ยวตอนเที่ยงหนูเปิดดูเลยนะไม่แน่ออนทัวร์ ใน YouTube
ออก
พรุ่งนี้ออกพรุ่งนี้ คืนนี้อัพ พรุ่งนี้เช้าได้ดู
อัพ YouTube ด้วย
จากลุงใหญ่ใจดีครับ 93.25 เมกะเฮิรตซ์โรงแรมผาสุกปราณบุรี เข้ามาในเขตปราณบุรี3และยอดหัวหินอย่าลืมเปิดที่ 93.25 เมกะเฮิรตซ์ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ